สวัสดีครับ พบกันที่เพจ Nissan Olan นะครับ by ผู้จัดการโอฬารนะวันนี้ผมจะพาลูกค้ามาดูรถ Nissan Kicks นะครับ ตัว Sky Edition นะครับ เป็นรถสีน้ำเงินหลังคาสีขาวนะครับ ไปรู้จักตัว Sky Edition กันเลยนะครับ ก็คือรถรุ่นนี้ครับ อ่า เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นตัว Limited นะครับ คันนี้ราคาเพิ่มขึ้นจากสีปกตินะครับ แค่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็มีมามีชุดแต่งมาพร้อมให้กับทางลูกค้านะครับ ติดมาให้กับตัวรถเลย เปลี่ยนล้อให้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตรอบคัน สี่ ชิ้น สปอยเลอร์อีกอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็น ห้า ชิ้น ภายในก็จะมีตัวแป้นสปอร์ตติดมาให้ด้วย อ่าเดี๋ยวให้กล้องซูมไปที่ดูตัวรถนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นรถคันนี้นะครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีนะครับ รถคันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ มีประมาณ ร้อย คันนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพิ่ม สองหมื่นห้าพัน ได้ชุดแต่งแท้ของทางนิสสัน แล้วก็เป็นสีพิเศษด้วยครับ ในช่วงสถานการณ์น้ำมันแพงอะครับ อ่าสามสิบกว่าบาท E E ยี่สิบเนี่ยไม่เคยแตะถึงขนาดนี้นะครับ น้ำมันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท เอ้ยพูดผิด น้ำมันอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะครับ E ยี่สิบอะครับ ก็ลองมาดู Nissan Kicks ก่อนนะครับ Nissan Kicks อะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ สองหมื่นเก้าพัน แล้วก็ หรือลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีนะครับ แต่คันนี้ครับ ศูนย์ถึงร้อยอะครับ ความเร็ว ศูนย์ถึงร้อยครับ ดีที่สุดในคลาสนะครับ อ่า ไม่ถึง สิบ วิ แล้วในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประหยัดที่สุดในคลาสนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ e-power เป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย นะครับ อ่า ในเรื่องของกลไกการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ พันสองร้อย อ่ะ ไม่ได้ไว้ ไม่ได้ ไม่ได้ไว้ใช้ขับเคลื่อนนะครับ ใช้แค่ไป ใช้แค่ขับ ใช้แค่ผลิตกระแสไฟให้กับทางมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อ่า เป็นเครื่องยนต์แค่ พันสองร้อย อ่า ก็ถือว่าแรงสุดในคลาสแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดในคลาสนะครับ ถ้าใครสนใจออกรถนิสสันนะครับ หรือว่าจะอยากได้ Nissan Kicks ตัวสีนี้ครับ แนะนำรีบมาจองนะครับ เพราะว่ารถมีจำนวนจำกัด รถใกล้หมดแล้ว ใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน ผ่อน เอ่อ ใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีนะครับ ก็ถ้าใครออกรถนิสสันต้องเพจ Nissan Olan นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ